ห้า ธุรกิจเสือนอนกิน ลงทุนครั้งเดียว รับเงินอย่างต่อเนื่องสร้าง Passive Income ทุกท่านอยากมีรายได้แบบนี้ไหมครับ ลงทุนครั้งเดียว และท่านก็มีโอกาสสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องครับ ธุรกิจประเภทนี้ครับ ใครมีโอกาสได้ทำแล้ว ก็จะสามารถสร้างรายได้เป็น Passive Income เป็นเสือนอนกินได้เลยทีเดียวนะครับ แต่การที่เราจะสามารถสร้างรายได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจเป็นเสือนอนกินขนาดนี้ครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ วันนี้ครับ Invest Tomorrow นำ ห้า อาชีพ ห้า ธุรกิจที่สามารถทำให้ท่านเนี่ยเป็นเสือนอนกินได้ มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับว่าทั้ง ห้า อาชีพเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนิดนึงครับว่าข้อดีแล้วก็ข้อเสียของธุรกิจประเภทเสือนอนกินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ การที่เราทำธุรกิจนั่นก็เท่ากับว่าเราได้เป็นนายตัวเองนั่นเองนะครับ เราก็สามารถจะใช้ความรู้ความสามารถของเราในการที่จะบริหารธุรกิจของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราได้เป็นนายตัวเองสบายใจใช่ไหมล่ะครับ ประเด็นต่อมาครับ มันก็คือบันไดสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ เพราะเราเป็นนายตัวเองแล้วนะครับ เราก็สามารถทดสอบฝีไม้ลายมือของเราได้ในเรื่องของการบริหารอะไรต่างๆนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จเราก็เป็นการเพิ่มศักยภาพของเรา แล้วก็เป็นบันไดสู่การไปลงทุนอย่างอื่น มีเงินไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ เรามีโอกาสรวยเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทำธุรกิจเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงเงินเข้าถึงกำไรต่างๆของกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสในการที่จะรวยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ นอกจากการที่มันมีข้อดีแล้วนะครับ การทำธุรกิจเองเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ โดยเฉพาะในหมวดของธุรกิจที่จำเป็นต้องทำให้เกิดลักษณะของที่เป็น passive income หรือเสือนอนกินนะครับ ประเด็นอย่างแรกครับ ธุรกิจที่แนะนำมันก็จะมีเงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ถ้าเราเงินทุนไม่มากพอ มันก็อาจจะลงทุนไม่ได้นะครับ หรืออาจต้องไปเลือกทำแนวทางอื่น เพื่อที่จะสร้างให้เกิดรายได้นะครับ แต่มันอาจจะได้ไม่ ไม่มากเท่าตามที่ ห้า ธุรกิจต่อไปนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือทำแล้วเลิกยากเนาะนะครับ คือธุรกิจแล้วอ่ะ มันทำอย่างที่บอกมันมีเสือนอนกิน เราขึ้นบนหลังเสือแล้ว มันก็ลงยากลงลำบากอยู่เช่นกันนั่นเองนะครับ เอาละ เราพอรู้ข้อดีข้อเสียกันเบื้องต้นแล้วนะครับ คราวนี้ครับ Invest Tomorrow ขออนุญาตนำ ห้า ธุรกิจต่อไปนี้ครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านลองดูเป็นแนวทางนะครับ ในการที่จะไปดูครับว่าท่านสามารถลงทุนในธุรกิจอะไรได้บ้างนะฮะ ธุรกิจที่หนึ่งครับ ธุรกิจต่อไปนี้สามารถสร้าง Passive Income ให้กับท่านได้เลย นั่นก็คือธุรกิจตู้เติมเงินโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยนะฮะประเทศไทยเองเนี่ยธุรกิจที่เป็นตู้เติมเงินเนี่ยยังได้รับความนิยมนะครับ โดยเฉพาะในแหล่งชุมชนตลาดนัดอะไรต่างๆนะครับ ข้างร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่พอมีเงินทุนนะครับ ก็สามารถไปติดต่อบริษัทที่เขาให้เช่านะครับ หรือทำธุรกิจทางด้านนี้ครับนำตู้เติมเงินเนี่ยมาติดไว้ที่ร้านท่านมาติดไว้ที่ชุมชนท่านนะครับ คนไปเติมเงินนะฮะท่านก็ได้ส่วนต่างนะครับจากการเติมเงิน อย่างนี้ก็เป็น passive income นะครับ ถ้ามีหลายๆตู้นะครับ เงินก็จะมีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะก็เป็นเสือนอนกินอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ธุรกิจประเภทที่สองครับ นั่นก็คือธุรกิจ การปล่อยเช่านะครับ ปล่อยเช่าอะไรได้บ้างครับ เช่นนะเราปล่อยเช่าที่ดินนะเรามีที่ดินเราก็ปล่อยเช่าที่ดิน ปล่อยเช่าคอนโดนะ ปล่อยเช่าบ้าน ปล่อยเช่าห้องนะครับ ซึ่งตนเองก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็แค่ทำหน้าที่นะครับในการที่จัดหานะครับคอนโดบ้านอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเช่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คงต้องดูนะฮะในหมวดของค่าบริการต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องดูเรื่องของค่าเสื่อมอะไรต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย เวลาเขาเช่าไปเนี่ยนะครับ เงินมันไม่เพียงพอต่อการบริหารเรื่องของค่าเสื่อม หรือลักษณะของดอกเบี้ยที่เราต้องไปจ่ายให้กับทางธนาคารด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านมีแบบนิ่งๆ เย็นๆ สบายๆ ห้องเย็นๆ สบายๆ นะครับ ไม่ติดภาระหนี้แล้ว อันนี้ก็ปล่อยเช่าไปท่านก็ได้กำไรแบบเห็นๆเลยทีเดียวนะครับ ธุรกิจที่สามครับ อันนี้นะต้องบอกว่าปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ หรือลักษณะของที่เป็น Smart Watch ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียมนะครับ มันก็มักจะมีร้านนะครับที่เป็นร้านสะดวกซักนะครับ เมื่อก่อนเรามีแค่ร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวนี้มีร้านสะดวกซักแล้วนะครับ ท่านเอาผ้าไปซักนะครับ แล้วนั่ง เล่นกงเล่นเกมนั่งใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรต่างๆได้อย่างสบายนะครับ คนที่ลงทุนตรงนี้นะครับ เขาก็มีรายได้ลักษณะของที่เป็น Passive Income นะครับ เป็นเสือนอนกินได้เลยนะครับ ถ้าท่านมีเงินทุนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทำเลดีๆหน่อยนะครับ ท่านก็สามารถเปิดนะฮะ เป็นธุรกิจ ตู้ ร้านสะดวกซักนะครับ ตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดน้ำเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะครับ ธุรกิจที่สี่ครับ ธุรกิจที่สี่ในเรื่องของ เสือนอนกินนะครับ ถ้าท่านชอบลักษณะของธุรกิจที่เกี่ยวกับทางรถยนต์นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจให้เช่านะครับ ประเภทให้เช่ารถนะครับ เช่นเช่ารถแท็กซี่นะฮะ รถบรรทุกนะครับ รถท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ในตามตามตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีลักษณะลักษณะของธุรกิจที่เป็นให้เช่ารถนะครับ เพื่อขับไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องลงทุนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ธุรกิจ ต้องมีการลงทุนสูงนะครับ ถ้าท่านสนใจแล้วก็ อยู่ในโหมดของ สาย ลักษณะของที่ชอบรถด้วยนะครับ แล้วก็ อยากจะลงทุนก็สามารถลงทุนในส่วนของที่เป็นธุรกิจให้เช่ารถยนต์ได้เช่นกันนะครับ ธุรกิจที่ห้านะครับที่สามารถสร้างรายได้แบบเสือนอนกินได้ นั่นก็คือธุรกิจการปล่อยสินเชื่อนะครับ หรือการปล่อยกู้นั่นเองนะครับ แต่คงไม่ได้บอกว่าเป็นปล่อยกู้นอกระบบทั้งหมดนะฮะสำหรับคนที่มีเงินทุนนะครับ เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะครับ เพียงแค่ปล่อยกู้ให้คนอื่นครับ แล้วก็รับดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ แต่การทำธุรกิจปล่อยกู้ก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยทำธุรกิจได้อย่างสบายใจ แล้วก็เป็นเสือนอนกินได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายๆธุรกิจนะครับที่สามารถเป็นเสือนอนกินได้ ผมตัวอย่างอีกตัวหนึ่งเป็นการแถมให้ละกันนะครับ อย่างเช่นนะเรามีความรู้ความถนัดทางด้านไหนก็แล้วแต่ และเราเองเนี่ยสามารถสร้างเป็นบล็อกนะฮะ สร้างเป็นเว็บไซต์ให้ความรู้ต่างๆนะครับ หรือเราทำเป็นช่องยูทูบเบอร์อย่างนี้ละครับ ให้ความรู้นะฮะ เราก็สามารถสร้างรายได้เป็น Passive Income ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราให้ความรู้ลงไปในเว็บไซต์ ลงไปใน YouTube ต่างๆ แล้วเนี่ย ในแต่ละแพลตฟอร์มครับ มันก็มีการติด ad หรือติดค่าโฆษณาได้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เราทำคลิปลงไปนะครับ ลงบทความไปนะครับ เมื่อคนมาอ่าน คนมาดูคลิปนะครับ ในปริมาณระดับหนึ่งนะครับ ทางแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะจ่ายเงินให้กับเรา อย่างนี้ก็เป็น Passive Income ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นการเก็บเล็กผสมน้อยครับ วันนี้มันอาจจะไม่ได้ทำให้ท่านมีรายได้มากมายนะครับ แต่ว่านานวันเข้าครับ มันก็จะผลิดอกออกผลนะครับ ท่านก็จะเป็นเสือนอนกินนะครับ ถึงแม้ไม่ได้เป็นเสือครับ เป็นแมวนอนกินก็ยังดีนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ทุกท่านจะได้เรียนรู้แนวทางในเรื่องของการลงทุนนะ ลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่านะครับ แล้วก็แนวทางในการจะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ เพื่อเราจะได้ร่ำรวยไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ